เออ เออ เออ
เสียดายบุหรี่นะปู่
ปู่ล่างไม่ดูดบุหรี่นะ
เออ
แล้วมาวันนี้ต้องการอะไรหรือจะมาช่วยลูกหลานเห็นลูกหลานลำบากใช่ไหม
เออเออ
ใช่ไหมใช่ไหม
มันเออ
เห็นลูกหลานลำบากใช่เปล่า
ใคร ไม่ ปูเมาเอ้ยมัน ไม่ได้มาหามันนานแล้ว
ร่างมันไม่ค่อยได้กินเหล้าหรอกนานๆจะกินทิ้ง กินนิดๆหน่อยๆ
ปู เออ
นานๆมาขอสามตัวตรงได้ไหมปู่
เออ
ปากกาอยู่ไหนปากกามาปากกามา
เออ
ฮะสามตัวตรงได้ไหมปู่
ปู่ทำนิ้วให้หน่อยปู่
เออ เออ
สัก3 ครั้ง เอาเร็วลูกหลานขอละไม่บอกร่างมาหรอกเดี๋ยวจะแอบซื้อ เดี๋ยวได้มาจะทำบุญกุศลให้ แล้วก็จะ
ไม่
หมากเมิกไปให้
ได้ ไม่ได้ บุญพวกเองพอหรือยัง
สองตัวก็ได้ปู่สามตัวไม่ได้สองตัว
ถามว่าบุญพวกเองพอหรือยัง ไปทำบุญกันมั่ง บุญไม่พอบุญไม่ถึง เออ เออ
แก้ว จับแล้วใส่หน้าพี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
เออ
ขนมแล้วกัน
เออ เออ
พอแล้วหายแล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาก็ไป มาในช่วงมันเมา
เออ เออ
คืนล่าง
อืม
เอาแบบไปเดินเลยแก ไม่ได้อะวง
เออ
อ้วน อ้วน
อืม
อ้วน พอคืนล่างแล้ว
มึงเป็นใคร มึงจะมาเรียก